เป็นอริยบุคคลนะ เดรัจฉานแปลว่าขวาง ขวางอะไร ขวางนิพพานขวางมรรคผลนิพพาน พูดขนาดนี้ผู้เจ้าพูดขนาดนี้ไม่ใช่อาจารย์คึกฤทธิ์พูดนะอาจารย์คึกฤทธิ์เอาคำพูดผู้เจ้ามาพูดให้ฟังขนาดนี้ ถามว่าโยมทิ้งไหม บ้างก็ทิ้งบ้างก็ไม่ทิ้งใช่ไหม คนมีอินทรีย์แก่กล้าก็ทิ้งวันนี้เลย คนอินทรีย์อ่อนก็ พ่อแม่ยังทำอยู่สังคมยังทำอยู่นั่น อ้างทุกอย่างเลยแต่ตัวเองเนี่ยกำลังไปนรกเนี่ย ไม่รู้ เพราะพระเจ้าบอกคนที่ทำสิ่งเหล่านี้คือยังมีมิจฉาทิฏฐิคติของผู้มีมิจฉาทิฏฐิมีสองอย่างคือนรกหรือกำเนิดเดรัจฉาน เห็นนะ เนี่ยพระสูตรเหล่านี้มันสำคัญมากเลย นะ มันสำคัญมากมันเป็นสิ่งที่โยมต้องรู้ เพราะมันคือขวางกั้นความเป็นอริยะ และโยมกำลังก้าวขาลงอบายไปแล้ว ใช่ไหม อย่างเนี้ยอืม ทีนี้สิ่งเหล่านี้มันถูกปิดกั้นมา เพราะว่าลูกศิษย์ผู้เจ้าไม่ยอมเอามาเปิดเผยไง อืม พอมาเปิดเผยโยมก็รู้สึกว่าเหมือนเอ๊ะทำไมไม่เหมือนกับอย่างนั้นอย่างนี้ โยมไม่ต้องสนใจว่าไม่เหมือนใครโยมดูแต่เนื้อหาข้อมูลว่าเนื้อหาข้อมูลเนี่ยของผู้เจ้าใช่ไหม เก่าที่สุดในโลกใช่ไหม สองพัน กว่าปีใช่ไหมพอแล้ว นะ อ่าเรื่องเหมือนใครไม่เหมือนใครเนี่ยจะต้องให้สังคมลากโยมไปหรือจะให้ผู้เจ้าลากโยม ให้ผู้เจ้าลากดีกว่าอยู่กับผู้เจ้าดีกว่ายืนข้างผู้เจ้าเป็นฝั่งพระพุทธเจ้า เข้าใจไหม เจ้าสักยมหานามะบอกเลยว่า ต่อให้ภิกขุทั้งหลายเนี่ยพูดอย่างหนึ่ง ภิกขุณีทั้งหลายพูดอย่าง อุบาสกอุบาสิกาสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลก นะคุณจะพูดยังไงก็ตามถ้าพระเจ้าพูดอีกอย่างหนึ่งข้าพงจะฟังพระพุทธเจ้า ก็จะไม่ฟังคนอื่นนอกจากพระพุทธเจ้า นี่คือศรัทธาสัมปทาที่ถูกต้อง นะ เชื่อในการตรัสรู้และคำสอนของตถาคต นะตกลงแล้วคนที่นับถือพุทธเนี่ยเชื่อพระเจ้าจริงป่ะ ดูการกระทำแล้วยังไม่เชื่อเป็นส่วนมากใช่ไหม อ่า ฉะนั้นพระเจ้าจึงบอกเนี่ย คนที่ถูกภัยหรือความกลัวคุกคามก็ถือเอา ภูเขาบ้างป่าไม้บ้างสวนศักดิ์สิทธิ์บ้างรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะ นั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุดพระเจ้าเตือนแล้วเชื่อไหม เนี่ยถ้าเราอินทรีย์แก่กล้าปุ๊บเราเชื่อแล้วเราก็เลิกทันที แต่ผู้ใดเนี่ยมาถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เห็นอริยสัจสี่คนนั้นพ้นทุกข์ได้ ใช่ไหม